เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม อยู่ผม LasNoChes ครับผมแล้ววันนี้ไม่ได้อยู่กับเกมครับ อยู่กับการ Review บ้าน LasNoChes นั่นเอง บ้านผมนั่นเองนะครับผม โอเคนะ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะผมบ้านผมนะที่สมุทรปราการนั่นเอง เอาละครับ มาเราจะมาบุกบ้าน LasNoChes กันบุกบ้านตัวเองนะไม่รู้จะบุกทำไมนะครับ โอเค เอาละครับก็เดินไปเรื่อยๆนะผม ตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับ เราต้องเดินตรงไปครับอย่าเดิน โอเค เดินตามทางนี้ไป ครับ เจอหมานอนสองตัวนะมันจะกัดหรือเปล่านะครับ โอ้วิวสวยมากครับผม วิวสวยมาก ครับสิ เอาครับเดินเรื่อยๆนะครับ
อ๋อซอยอะไรอ่ะ
โอเค มานะครับ นี่บ้านผมนะครับ สุด <laughs> แปลกใจว่าขยะเยอะ มันไม่ใช่บ้าน มันแค่เป็นทางผ่านบ้านนะผม บ้านผมจริงอยู่ไหนไปดูกันนะครับ โอเค ใช้เวลาเดินเข้าบ้านประมาณ5 นาทีนะครับผม เหนื่อยมาก เอามา Review บ้าน LasNoChes Live in Thailand ครับผม ก็ โอ้ยเมื่อกี้นิ้วบังโทษที โอเค สังเกตครับมีต้นจาก นะครับผม อาจจะผู้คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น นะ โอเค โอ้ หนทางยาวไกลครับผม
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
ตรงนี้ข้างๆสภาพด้านข้างก็เป็นป่าเนี่ยเป็นต้นจาก ซึ่งมันก็จะเป็นลูกชิดอ่ะที่เราไว้กินกับน้ำแข็งใสกันนะครับน่ะเนี่ยแหละพวกนี้แหละ ที่เราเอาไปกินนั่นแหละมันมาจากผลจากต้นนี้นะต้นจากนั่นเอง เหนื่อย โอเคไม่เป็นไร โอเค สังเกตนะว่ามันเป็นดินแบบว่า ดินยังไงอ่ะมันเป็นแบบถ้าฝนตกทีก็แฉะกันละนาวเลยนะผม ก็ดีนะที่ตอนนี้ฝนไม่ตกนะครับ แต่ไม่แน่หรอกเดี๋ยวเย็นๆก็ตกนะครับผม โอเคสภาพด้านข้างก็เหมือนเดิมเป็นป่านะครับ หลายคนก็บอกว่าบ้านผมอยู่ในป่า ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่จะคิดเลยผมไม่ว่ากันนะครับ โอเคด้านข้างนี่จะเป็นบ้านคนมั่งนะครับ ก็มีครับหลายคนเขามาปลูกบ้านอยู่ในนี้ ซึมซับกับธรรมชาติ โอเค ตรงนี้เป็นเขื่อนนะครับผม ตรงนี้เป็นเขื่อนด้านซ้ายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง เมื่อออกไปสุดจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ด้านขวาเป็นบ้านคนนะครับผมนี่ด้านขวา เนี่ยบ้านคน ด้านซ้ายนี่ก็บ้านคนนะครับ โอเคบ้านผมยังไม่ถึงตรงไปเรื่อยๆก่อน โอเค เนี่ยครับมีแต่ต้นจากครับผมต้นอื่นก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นต้นจากนะครับ เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเป็นต้นจาก เอาเราเข้าเขตบ้านผมแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ด้านซ้าย เป็น ต้นมะพร้าวนะครับผม ด้านซ้ายรู้สึกเป็นต้นมะพร้าวนะครับ เนี่ยครับด้านขวานี่ก็บ้านผมเองนะครับผมบ้านหลังไหนหลังนี้ครับเดี๋ยวไปชมกัน โอเคเนี่ยครับบ้านผมก็มีบ่อปลาแต่ไม่นี่มันไม่ใช่บ่อละต้นไม้มาขึ้นเนี่ยบ่อนี้ครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะผม ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอะคือแบบว่าปล่อยมันไปต้นไม้มันก็ขึ้นนะครับ น้ำนี่ก็น้ำเน่านะครับเล่นไม่ได้นะผม โอเค โอ้ยชอบนิ้วบังอยู่เรื่อย โอเค รีวิวทางเข้าบ้าน แค่นี้แหละเจอกัน part หน้าเอ้ยไม่ใช่เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ